เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 6 ตุลาคม วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีกันก่อนเลยครับเมื่อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันอย่างเป็นทางการว่าได้จับเจ้าหนูวอนเดอร์คิดตัวเก่งชิโดโอบิมาตินกองหน้าดาวรุ่งวัย 16 ปีเซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเสียทีครับหลังพรีเมียร์ลีกอนุมัติเอกสารย้ายทีมไปเมื่อสัปดาห์ก่อนและวันนี้ครับก็มีการเซ็นสัญญาทางการโดยที่ตัวนักเตะก็ได้เข้ามาร่วมซ้อมกับทีมมาได้สัก 1-2 วันก่อนหน้าแล้วครับสำหรับสถิติของเจ้าหนูรายนี้ก่อนย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าตัวเป็นเด็กปั้นของอาร์เซนอลมาก่อนและก็ลงสนามให้กับทีมชุด U18 ไป 21 เกมทำไป 32 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์และก็อีก 13 ประตูจาก 21 เกมให้กับทีมชาติเดนมาร์กรุ่น U17 และก็ 18 ครับ ไปกันที่รายงานข่าวลือเรื่องกุนซือของทีมกันหน่อยนะครับหลังไม่กี่วันก่อนมีข่าวลือร่วมกับซิโมเน่ อินซากินายใหญ่ของทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานว่าบอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจและก็เริ่มติดต่อไปแล้วอย่างไรก็ตามครับล่าสุดทางสปอร์ตอิตาเลียสื่อดังของอิตาลีก็ได้ออกมายืนยันว่าซิโมเน่ อินซากิเฮดโค้ชวัย 48 ปีก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอนี้และก็ความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากในแถลงการก่อนเกมเจอกับแอสตันวิลล่าคืนนี้ครับโดยเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงผลงานอันย่ำแย่ของทีมในเวลานี้ซึ่งเขาเองก็ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงครับแต่ทุกคนก็กำลังช่วยกันแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้กันอย่างเต็มที่และเขาก็ยังมั่นใจว่าสภาพจิตใจของบรรดานักเตะในทีมยังคงดีอยู่ทุกคนยังคงสู้กันอย่างเต็มที่และก็เชื่อว่าทีมจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ได้อย่างแน่นอนด้วยซึ่งเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า เราทุกคนต่างตกอยู่ในสถานการณ์นี้ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าของทีมผู้บริหารทีมงานสตาฟและก็ผมรวมถึงเหล่านักเตะด้วยเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเรามีการเปลี่ยนแปลงทีมงานชุดใหม่นักเตะดาวรุ่งที่เข้ามาสู่ทีมด้วยอย่างมานูเอล อูการ์เต้ก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวแต่ผมก็รู้ดีว่าในฟุตบอลระดับสูงคุณไม่สามารถรอเวลาได้แน่นอนว่าเราต้องปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นอย่างในเกมที่ผ่านมากับปอร์โต้ผมก็คิดว่าเราทำได้อย่างดีเลยนะในช่วง 25 นาทีแรกเรามีวินัยในการเล่นกันมากนักเตะอยู่ในตำแหน่งที่เราวางแผนไว้วิธีการสร้างสรรค์โอกาสก็คือสิ่งที่เราทำมาได้อย่างยอดเยี่ยมจากการฝึกซ้อมแต่หลังจากนั้นผมจะไม่บอกว่าเราขาดวินัยในการเล่นแต่ผมเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถปรับปรุงได้ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของสภาพจิตใจหรือเปล่านั้นสำหรับผมแล้วปัญหามันมีเยอะแยะมากมายเลยนะและคุณสามารถแก้ไขให้ถูกต้องและก็ตรงจุดแต่ผมก็เชื่อมั่นว่าสิ่งหนึ่งที่มีคือทีมนี้ไม่ใช่ทีมที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆพวกเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งมากๆจากนั้นครับเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงปัญหาในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมกันบ้างที่เป็นมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนและก็ลากยาวมาจนถึงซีซั่นนี้และก็ยังคงต้องใช้ดิโอโก ดาโลเล่นขัดตาทับไปก่อนซึ่งเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาในตำแหน่งแบ็กซ้ายนี้ว่า สำหรับรูปแบบการเล่นที่เราใช้ผมชอบดิโอโก ดาโลมากกว่าแต่มัสราอุยก็สามารถเล่นตำแหน่งนั้นได้เช่นเดียวกันทว่าเราจะสามารถพัฒนาทีมได้ก็ต่อเมื่อเรามีแบ็กซ้ายธรรมชาติที่เล่นเท้าซ้ายได้เข้ามาอยู่ในทีมตอนนี้เรากำลังรอลุคชอและก็ไตเรียวมาลาเซียอยู่เมื่อทั้งคู่กลับมาพวกเขาจะกลับมาช่วยเหลือทีมเราได้เยอะมากเลยล่ะ จากนั้นครับเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงคำวิจารณ์ที่มีต่อตัวมาเนลกาเต้แดนกลางที่ย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่าตัวกว่า 50 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ทว่าจนถึงตอนนี้ครับก็ยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้จนในหลายเกมเนี่ยก็โดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นอยู่ไม่น้อยซึ่งกับเรื่องนี้เอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่า เขาต้องปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบการเล่นของเราเสียก่อนปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมปรับตัวให้เข้ากับความเข้มข้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งพูดง่ายๆเลยก็คือมาเนลกาเต้ต้องการเวลาในการปรับตัวปิดท้ายบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากด้วยการพูดถึงราสมุส ฮอยลุนที่กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมได้ในรอบกว่า 2 เดือนและก็ยิงประตูในเกมอย่างเป็นทางการได้แล้วด้วยครับซึ่งเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมดีใจที่ราสมุส ฮอยลุนกลับมานะผมคิดว่าเขากลับมาได้ดีแล้วแต่เราไม่ได้เล่นกับเขาเลยใน 2 เดือนแรกของซีซั่นดังนั้นเราอาจต้องให้เวลาเขาอีกหน่อยนึงเพื่อให้เขาเข้ามาสู่ทีมได้อย่างเต็มที่กว่านี้แต่ผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะพร้อมแล้วและก็หวังว่าเขาจะพัฒนาฟอร์มของตัวเองต่อไปได้และก็หวังว่าเขาจะมีซีซั่นที่ประสบความสำเร็จร่วมกับทีมซึ่งมันจะช่วยเราได้มากมายเลยทีเดียว เรามาต่อกันที่ความเห็นของเดไวท์ ยอร์กอดีตกองหน้าตัวเก่งของทีมนะครับที่ได้ออกมาเฉ่งนโยบายของสโมสรว่าทำตัวเหมือนไม่ใช่ทีมใหญ่อีกแล้วไม่ว่าจะเป็นนโยบายการซื้อนักเตะที่บางคนแทบจะไม่ได้สร้างผลกระทบต่อทีมเลยและไม่สามารถช่วยทีมจบด้วยการเป็นแชมป์ลีกได้อย่างมากก็แค่ท็อป 4 นอกจากนี้ครับยอร์กก็ยังได้พูดถึงการที่สโมสรไม่ยอมตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นซีซั่นว่าทีมต้องเดินหน้าล่าแชมป์ลีกเท่านั้นไม่ใช่พอใจแค่การจบท็อป 4 หรือว่าแชมป์บอลถ้วยรายการเล็กๆเพราะว่าสุดท้ายการเป็นแชมป์ลีกเท่านั้นครับที่แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างกำลังทวินหาอยู่ในเวลานี้ซึ่งกับเรื่องราวดังกล่าวครับเดไวท์ ยอร์กก็ได้แสดงความเห็นว่า600 ล้านปอนด์เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆเลยนะแต่เราก็ได้เห็นนักเตะที่ย้ายเข้ามาแล้วผมคิดว่าเราแค่ซื้อนักเตะเพื่อช่วยให้เราจบท็อป 4 ผมไม่คิดว่าเรากำลังซื้อนักเตะเพื่อคว้าแชมป์ลีกผมเข้าใจดีกับคำพูดที่ว่าเราต้องเดินก่อนกว่าจะวิ่งได้ก็จริงแต่ทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปไกลมากถึงขนาดนักเตะที่พวกเขานำเข้ามาไม่ใช่ตัวจริงในเกมระดับทีมชาติด้วยซ้ำมันชัดเจนว่าเราไม่ได้เล่นเพื่อคว้าแชมป์ลีกซึ่งมันก็ทำให้ผมและก็แฟนบอลของสโมสรหัวเสียเล็กน้อยการลงทุนกับนักเตะประเภทนั้นคุณน่าจะจบได้แค่อันดับ 4 หากว่าโชคดีแถมสโมสรไม่มีความทะเยอทะยานมากมายเหมือนก่อนด้วยเพราะผมไม่เคยได้ยินว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศชัดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาว่าพวกเขาเนี่ยตั้งเป้าว่าจะคว้าแชมป์ลีกบ้างเลยถ้าคุณไม่ได้ส่งข้อความแบบนั้นออกไปมันก็ชัดเจนว่าคุณไม่ได้เล่นเพื่อคว้าแชมป์และเมื่อท็อป 4 คือเป้าหมายใหญ่สุดของสโมสรมันจึงน่าแปลกใจสำหรับผมตอนนี้ว่าเราตกต่ำไปไกลมากขนาดไหนแล้ว เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของพอลเมอร์สันกูรูฟุตบอลของ Sky Sports สื่อใหญ่ของอังกฤษนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงเกมลีกในคืนนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดี ซึ่งเขาก็มองว่าคงจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปคว้าชัยชนะเหมือนในปีก่อน และอาจจะออกมาจากวิลล่าพาร์คแบบไม่มีแต้มเสียด้วยครับด้วยกับเรื่องนี้ทางพอลเมอร์สันก็ได้ให้ทัศนะเอาไว้ว่า แน่นอนว่านี่คือเกมแห่งสัปดาห์อีกครั้งแอสตันวิลล่ากำลังมีฟอร์มที่ร้อนแรงด้วยการเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมาได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกช่วงกลางสัปดาห์ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่แย่มากณเวลานี้ แต่พูดตามตรงว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเจอกับแอสตันวิลล่าเพราะว่าเจ้าบ้านเพิ่งจะเจอกับบาเยิร์นเมื่อกลางสัปดาห์ และผมก็คิดว่าลูกทีมของอูไนเอเมรี่ต้องทุ่มเทสุดชีวิตในการเอาชนะยักษ์ใหญ่จากเยอรมันมาได้ อย่างไรก็ตามเกมนี้ก็ยากที่จะมองว่าเป็นอย่างอื่นนอกจากชัยชนะของทีมแอสตันวิลล่า ในตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังศรัทธาในตัวของเอริค เทนฮากมากน้อยขนาดไหน เมื่อมีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากมายอย่างเซอร์จิม แรตคลิฟเข้ามาถือหุ้น ดังนั้นกับสถานการณ์นี้มันไม่ใช่เรื่องความตื่นตระหนก เขาเป็นคนฉลาดมากและความสำเร็จของเขาก็ไม่ได้มาจากความตื่นตระหนกด้วย เขามีแผนระยะยาวว่าสโมสรแห่งนี้ควรจะเดินไปทางไหน ดังนั้นเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เชื่อในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใดมากจนเกินไป แต่สำหรับตอนนี้ผมก็มองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่จะลุ้นอันดับได้เลยแม้แต่น้อย ส่วนทีมเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่า อูไนเอเมรี่เป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมมาก และนักเตะของพวกเขาเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมามากมายภายใต้การคุมทีมของเขา ซึ่งนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเลือกให้แอสตันวิลล่าจะเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในช่วงเช้า ประจำวันที่ 6 ตุลาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ